สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับมาอยู่ที่บ้านป่าแฝกใต้นะครับอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับเรามาพบกับชาวนาครับมาแนะนำการทำเห็ดฟางครับ
ครับสวัสดีครับผมนายประสงค์ไปคำเลียงจะมา เสนอการทำเห็ดฟางครับ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
ในพิธี มีอุปกรณ์มีหนึ่ง เหล็ก เหล็กเราจะใช้ไว้ ที่
แทงแทงลงไป
แทง
แทง
ให้ใช้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแช่ไว้ประมาณสามสิบนาที
แป้งข้าวเหนียว
ทิ่ม
ทิ่มลงไป
หยอดหยอดเข้าไป เราใช้น้ำหยอดหน่อยไปให้มันกัน ติด
ให้มันไหลลงไป
ให้ไหลลงไป นะ ให้ประมาณสิบจุด แล้วมี เสร็จแล้ว เราต้องใช้ แป้งข้าวเหนียว ประมาณหนึ่งกิโลต่อน้ำสามสิบลิตร ผสม คนให้ทั่วนะ ผสม ผสมน้ำสามสิบลิตร คนให้ข้าวกับน้ำ น้ำให้ละลายนะครับให้ให้ให้ละลายให้ทั่วถึง แล้วลด บนฟาง บนเพียงบ้านของบ้านบ้านเราเรียกว่าบนเพียงเนาะ อ่า ให้ชุ่ม ให้เปียกพอประมาณเนาะ
ไง จากไหนเช้าเนี่ยโทรหานั่นน่ะ
มีคนจำพวก
รดให้ชุ่ม
มาดูดิ
นี่ชุ่มแน่นอนเราถึงถึงลากเลย
เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ
เสร็จแล้ว เก็บไปไว้ที่
ใต้ต้นไม้
เดี๋ยวอย่างเงี้ย เก็บไปไว้
ใต้ต้นไม้
ช่วยเก็บใต้ต้น ใกล้ๆกับ
ให้ช่วยไหม
ต้นให้ช่วยครับให้ช่วย
ช่วยไหม
ให้เก็บไว้ที่ ต้น ต้นกล้วย
ใต้ต้นกล้วย
ใต้ต้นกล้วย
อันนี้คุมอ่ะ
แล้วใช้ วัสดุต่างๆที่ อบความร้อนได้ คุมครับคุมให้
เช่น สปาน
เส้นกระสอบปานหรือผ้าหรือ
ผ้าใบ
ผ้าหรือ
ใช้กระสอบปานดีที่สุดครับ
ใช้ใช้กระสอบปานดีที่สุดแล้ว
อย่างนี้กี่วันกินได้ครับ
ใช้ประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันครับ เห็ดจะออก
อีกเจ็ดวันเรามาดูกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมากินเห็ดที่นี่นะครับเป็นผัดกะเพราเห็ดพร้อมกับกบนะครับ
ครับ
วิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาติดตามกันนะครับ
เราไม่ ไม่ต้องใช้เชื้อเห็ดครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
เออ